สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ รายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ ยี่สิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ
ในส่วนของวันนี้นะครับปัจจัยจากทางแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับปัจจัยหลักๆก็เป็นลักษณะของร่องมรสุมนะครับที่เราหันเนี่ยเป็นเส้นกู้มานะครับก็ได้พาดผ่านในส่วนของตอนบนของภาคเหนือของเรานะครับแล้วก็มีปัจจัยหลักของตัวที่เด่นชัดนะครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำแถวๆบริเวณรอยต่อของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถบตัวก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามานะครับทำให้วันนี้นะครับภาคเหนือของเราเนี่ยยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะหนักมากเนี่ยก็แถวบริเวณเจียงไฮ้พะเยาน่านนะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้นะครับภาคเหนือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างครึ้มนะครับแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนนะครับแถวๆจังหวัดเจียงไฮ้น่านแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างกลุ่มเล็กๆนะครับ ในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศเจ้านี้นะครับก็จะปะกลุ่มฝนนะครับแถวบริเวณเจียงไฮ้พะเยาน่านนะครับก็แจ้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็คาดว่ากลุ่มนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะแจ้ได้ทั้งวันนะครับทำให้บริเวณสามจังหวัดที่กล่าวมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างนะครับก็เป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับแถวตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับตอนบ่ายค่ำก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวได้หนักขึ้นแหมนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็อย่างที่บอกวันนี้เองแถวแถวใกล้ๆหย่อมความกดอากาศต่ำระหว่างของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ฝนก็จะหนักกว่าบริเวณอื่นหน่อยนะครับแล้วก็แหมซีกหนึ่งก็จะเป็นทางซีกตะวันตกนะครับที่จะมีฝนนะครับ ในส่วนของวันพุธนะครับลักษณะของร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านบริเวณใกล้เคียงกับเดิมอยู่นะครับก็ทำให้ภาคเหนือของเรานะครับก็ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักกับหนักมากต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของอุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดอยู่ที่สิบแปดนะครับถึงสามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่สิบสามนะครับถึงสิบห้าองศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดอยู่ที่สามสิบนะครับถึงสามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่สิบสี่นะครับถึงสิบห้าองศาเซลเซียส ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับก็ได้ออกประกาศในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเนื่องจากลักษณะของร่องมรสุมกำลังแรงนะครับที่เรากล่าวไปในตอนแรกนะครับก็ทำให้วันที่สามนะครับถึงวันที่หกเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยบริเวณสีแดงเนี่ยอย่างที่เราหันนะครับประมาณวันที่สามถึงวันที่ห้านะครับก็สามจังหวัดนะครับเจียงไฮ้พะเยาน่านก็คงต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับส่วนบริเวณจังหวัดอื่นที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็เป็นฝนตกหนักนะครับแล้วก็สีฟ้าก็เป็นลักษณะของฝนปานกลางนะครับ
ในระยะนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน